ครับ
ร้องเพลงที่ไหนครับ
ร้องเพลงแต่ก่อนร้องอยู่ผับอีสานอินดี้
ชลบุรี
ชลบุรีครับผับ
ผับดังนี่นา
อ่าแนวหมอลำลูกทุ่งหมอลำสายรถแห่
ปอ น
อ่าครับโควิดนะครับเฉลี่ยต่อมือนะครับ
นะครับ
เฉลี่ยต่อมืออยู่ประมาณ
ครับ
อ่ามือละพันห้านะครับ
ต่อเดือนไปเอา
ต่อต่อเดือนก็ตกแล้วก็สี่หมื่นอัพครับ
ตามก่อนจบอะไรมาจบอะไรมา
<laughs> จบปริญญาเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับบริหารธุรกิจ
ปอโถเดี๋ยวเดี๋ยวตัดผมผมยังไงผมผมงอกเนี่ยฮะ
อันนี้
นักร้องนะครับ
นักร้องสายหมอครับสายหมอลำ
ผมยาวแล้วนะครับเนี่ย ไปหาตัดผมดีกว่า แต่ก็อยากรู้นะว่า ร้านตัดผมอ่ะ เขาเปิดร้านมาเขาได้ ตังวันละเท่าไหร่ เดือนละเท่าไหร่กันเนาะ ไป วันนี้เราไปตัดผม แล้วก็ ไปถามด้วยว่าเขาได้ วันละเท่าไหร่ เดือนละเท่าไหร่ไปพี่น้องไป แล้วก็มาถึงร้านช่างเรียบร้อยนะครับ อยู่ ที่บริเวณหลังวัดดอนนะครับ นี่ร้านช่างนะครับ ไป เราไปดูช่างก่อนนะ สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับผม
บ
โอ้
<laughs> ผมมีลูกค้าบ่
สบายดีใช่ไหมครับ
ผมมีลูกค้าบ่
ยังบ่ทันมีครับลูกค้าคนละช่วงสายๆเนี่ยจังหน่อย
บ่
ไปหาเที่ยงไปหาแรงพุ่นล่ะครับเพราะว่าวันเฮ็ดงาน
อ๋อเป็นไหนเป็นไหนช่วงนี้ครับ
พอดีประมาณ ช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับ
บ่
แม่นครับก็พอได้ก็เรื่อยๆประมาณช่วงบ่ายๆคนตื่นนอนจังซี่ครับออกกะมาเขาสินอนซะก่อน
อ๋อ อ๋ออย่างว่าละ
ครับ แต่ก็พอได้เรื่อยๆครับ
บ่ครับ
พอได้อยู่ได้กิน
วันนี้ผมอยากได้มาตัดผมนะวันนี้
ตัดผมได้ตัวครับ
นี่เห็นบ่
<laughs>
วันนี้นะครับฮีโร่จะมาแปลง
จัดให้ตามคำขอ
แปลงโฉมนะวันนี้
<laughs>
<laughs>
ตัดผมช่วงนี้ก็ บางมื้อก็เจ็ดหัวแปดหัวบางมื้อก็สิบหัว
อ
ขันืเสาร์อาทิตย์ก็ยี่สิบหัว
ม
ยี่สิบขึ้นหมดแล้วครับ
อ๋อ
ช่วง
เขาเขาเขาตีไปหัวละจักบาท
หัวหนึ่งขันแฟชั่นก็ร้อยยี่สิบบาทครับแต่ว่าขันรองทรงธรรมดาก็ผู้ใหญ่ก็ร้อยเดียวครับผม
อืม
เล็กน้อยวัยรุ่นก็เจ็ดสิบหกสิบราคามาตรฐาน
อืมครับ
<laughs> บ่แพงครับ
ถ้าเปิดร้านตัดผมน่ะ
รายได้มันประมาณใดบอก
ที่ได้ ครับประมาณประมาณใดครับ
ครับ อาชีพตัดผมนี่ถามว่ารวยบ่บ่รวยครับแต่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ ครับผมอ่า
อืม
ถามว่ารวยรวยแบบร้อยล้านพันล้านหรือมีเงินเป็นล้านสองล้านสามล้านบ่ครับแต่ว่าเราเลี้ยงครอบครัวได้ครอบครัวบ่ได้ อาอยู่กินลำบากเนาะ
อันนี้มีมีร้านร้านเดียวมั้ย
มีร้านเดียวครับ
ป๊อดโถ
มีร้านตัดผมเด้บ่แม่นเงินล้านเด้
บ่ว่า
เงินล้านบ่มีครับบ่มีมีแต่หนี้สินอยู่ช่วงนี้ครับหนี้สินหลาย
เออ เอาว่าว่าถึงสมัยแตะกอนตะกี้นี่ กับสมัยมื้อนี้อ่ะ
ครับ
พอถึงสมัยแตะกอนเนี่ย คนหลายปานใด เข้าร้าน
แต่ก่อนนี่ตอนบ่ทันได้มีโควิดบ่ครับ
อืมครับแม่น
คนนี่หลายเด้ครับตกเดือนหนึ่งนี่เกือบ อ่าเฉลี่ยเนาะเดือนหนึ่ง ก็อยู่ประมาณเกือบสี่หมื่นอ่าเกือบสี่หมื่นตัดผมนี่ครับต่อเดือน
อ๋อ ตัดผมนี่อ๋อ โถูก
หักค่าน้ำค่าไฟออกค่านั่นค่านี่ออกมันก็พอเหลือเก็บอยู่ครับ
โอ้ถูก
ช่วงบ่ทันได้มีโควิดมันบูมคนมันหลาย บ้านนี้ช่วงนี้โควิดขึ้นมาก็คนก็กลับบ้านแน่ลูกค้ากลับบ้านแน่นะครับไปอยู่บ้าน
อืม
ใช้ชีวิตอยู่บ้านไหมครับ
ครับ
ครับ มันก็ สถานการณ์โควิดบวกเศรษฐกิจ บ่ดีนำ
อืม แม่นครับ
<laughs> งานประเภทนี้
เออเดี๋ยวผมถามหน่อยเคยเคยเจอลูกค้าแบบแบบโวยๆวะ
ครับ ไม่เคยเจอเพราะว่า เฮาก็เอ่อใช้เทคนิคในการเว้าจากับลูกค้าครับ
อ๋อ
อ่าบ่มีบ่มีครับบ่เคยเจอ แต่บางครั้ง ก็มีแน่นะครับประสบการณ์นะครับการเปิดร้านตัดผมใหม่ๆ
อื ม อ
อาจจะมีลูกืค้าติโอ้ตัดโอ้ไม่สวยเท่าไหร่นี่นะเออประมาณนั้นอ่าแต่เฮาก็ต้อง
ม มันเอียงกันเนี่ย เออเอยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดผมผมยังไงผมผมงอกเนี่ยฮะ
เออ อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่
<laughs>
ลูกค้านะครับ
ตัดผมยังไงผมงอกเนี่ยโอ้ย
ตัดยังไงผมหงอกได้เออ อันนี้ช่างก็ ยอมเหมือนกันครับ
เดี๋ยวผมถามเนี่ยคือเป็นเป็นหยังคือจังได้มาเปิดร้านตัดตัดผมนี่
จังใดก็ได้มาเปิดร้านตัดผมดีครับ
แมน
แต่กี้ไปร้องเพลงครับเป็นนักร้องร้องเพลงในผับ
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับอาจารย์ตั้มนี่เป็นนักร้องนะครับเนี่ยนักร้องนะครับ
เออ นักร้องสายหมอนะครับสายหมอลำนะครับสายหมอลำครับ
<laughs> ได้นะเปิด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 แม่โชยเราไปดู
เออเปิดแมสได้เนาะ
เปิดได้ได้ครับ
อืมประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับนี่ โอเคครับ
อ่า
เดี๋ยวรอรอตอนจบเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ไป ร้องเพลงเป็นหมอลำครับผมเป็นหมอลำนี่แหละอยู่บ้านเขาล่ะ
เป็นเป็นหมอลำนะครับพี่น้อง
เดินสายครับมาลำในผับ แล้วกลางคืนร้องเพลงลำเออกลางเว้นอ้าวว่าง
อ่า ว่าง
ไปสมัครงานโรงงานเขาก็บ่ค่อยรับเพราะว่า
อ่าฮะ
มันวุฒิมันก็สูงในจักหน่อยก็เลยเออก็เลยตัดสินใจไปเรียน
ครับ
เออเปิดร้านตัดผม
อืม
ก็เลยผันตัวมาตัดผมยามกลางเว็นกลางคืนร้องเพลงครับแต่กี้
น่ะเห็นบ่
บัดนี้โควิดเข้ามาตัดผมอย่างเดียวครับซุมื้อ <laughs>
<laughs>
ร้องเพลงบ่ได้ร้องแล้วซุมื้อนี้แต่ก่อนผมไม่ได้ชอบอาชีพตัดผมเลยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนจบอะไรมาจบอะไรมา
<laughs> จบปริญญาเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับบริหารธุรกิจเออ
อ๋อ ถูก
<laughs> แต่ได้มาตัดผมครับ
นี่ครับ
เออชีวิตคนเฮานี่เออ
นี่เบิ่งนะครับเบิ่งเด้อ
ล้วนแล้วก็แปลกเนาะ
ครับ
เออได้ผันตัวมาเป็นช่างตัดผมนะครับ
แล้วไป
เรียบร้อยครับอ่าดูทรงผมดูอะไรก็ได้นะครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวส่งให้เบิ่งเลย
นี่นะครับรองทรงต่ำนะครับฐานนะครับฐาน ฐานตรงนี้ต้องตีนตรงนี้นะครับก็คือต่ำไว้นะครับแต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้สั้นๆนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาขึ้นสูงมันจะเป็นรองทรงสูงนะครับ
อืม
เออฐานนี่ก็คือให้ขาวนวลกลืน
แต่ผมแปลกใจทำไมตัดผมยังไงผมงงเนี่ย
<laughs> อ่าตรงนี้นะครับนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ารองทรงต่ำนะครับ
อ่า เอาอันสุดสุดท้ายนี่แต่แต่ละมือนี่คันเปิดร้านตัดผมแต่ละมือนี่ ที่ได้เฉลี่ย ประมาณเท่าใดครับเอาเว้า
ในช่วงโควิดแม่นบ่ครับ
เว้าให้พี่น้องฟังดูบ่ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนก่อนโควิดไหม
อ๋อ
เขาจะบอกมีสองช่วงนี่ก่อนโควิดกับใน
อ๋อ ก่อนโควิดนะครับเฉลี่ยต่อมื้อนะครับเฉลี่ยต่อมื้ออยู่ประมาณ
นะครับ ครับ
อ่ามื้อละพันห้านะครับ
อ๋อ
พันพันสามถึงพันห้า ต่อวันอ่าเฉลี่ยนะครับตัดผมชายนะครับตัดอย่างเดียวเลยครับบ่ได้สระ
อ๋อ อืม อืม
บ่ได้เฮ็ดสีอ่าครับตัดอย่างเดียวเพราะว่าทำคนเดียว
อืม
เพราะว่าบ่มีเวลาเพราะถ้าลูกค้านั่งรือจังซี่ครับ
อ ม
บัดนี้เฮาไปสระให้ลูกค้าจังซี่ลูกค้าก็จะเกิดการแบบว่ารอนาน
อืม ต่อเดือนไปเอ้า
ต่อต่อเดือนก็ตกแล้วก็สี่หมื่นอัพครับสามหมื่นอัพไม่หลุดบ่หลุดสามหมื่นห้าครับ
โอ้ โอ้โห เคยเคยได้หลายสุดเท่าไหร่เอ้า
ได้หลายสุด
บอกให้พี่น้องฟังดู
ได้หลายสุดเดือนนั่น
แบบว่าโอ้โห ที่ไหม
ก่อนที่จะกลับบ้านสงกรานต์นะครับตอนยังไม่มีโควิด
อ่าฮะ ครับ
อ่าคนจะเสริมสวยเสริมหล่อกลับบ้านนะครับเที่ยวสงกรานต์
เออ
ตัดทั้งคืนทั้งวันยันฮอดสี่ห้าทุ่มครับได้อยู่ประมาณสี่หมื่นห้าครับเดือนนั้น
<laughs> ป๊อ ดถูก
อืม
ระดับผู้จัดการนั่นนี่
แต่เขาไม่ได้กินเลยนะครับ ได้ว่าลูกค้าครับเอ่อขอพักสักห้านาทีเด้อเออประมาณนี้ครับ ได้ขอนั่งเอาครับแบบโอ้เหนื่อยแต่มันก็
กับเงินเงินน้อย
ได้คุ้มเออมันก็คุ้มค่ากับเงินนะครับเออ
เออ ครับ
มันก็ดีอาชีพนี้มันก็ดีหรอกครับ
อืม แล้วพอในช่วงโควิดนะครับ
ช่วงโควิดมาทุกวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณเฉลี่ยวันละ วันละเก้าร้อยครับ แปดเก้าร้อยอยู่ครับ
อืม
ณสถานการณ์ตอนนี้นะครับโควิด
ครับ อืมก็ถือว่า
พอได้ใช้สอย ค่า เช่าค่าน้ำไฟค่างวดรถ
อืม
ค่าหนี้สินต่างๆก็ โอเคอยู่ครับมันเป็นงานอิสระอ่า
ครับ
งานอิสระครับ
ตกคนละเก้าร้อยเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่
เก้าสาม เก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ด ประมาณสองหมื่นกว่าครับสองหมื่นกว่าสองหมื่นเจ็ด
อืม
เกือบสามหมื่นบางบางเดือนก็สามอยู่ครับ
นี่เห็นบ่ครับ ตีไปทั้งสามไป
อ่าอ่าตีไปก็สามหมื่นนะครับ
อืม
อ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับที่เรากันนะครับ
อ่า เรียบร้อยนะครับ
อยู่ประมาณนี้นะครับ
เออพี่น้อง
แต่สีผมนะครับก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ
<laughs>
ช่างก็จำยอมเหมือนกันครับ ตัดยังไงให้มีสีผมสีขาว
ตัดจังไดผมมีผมงอกเลย
อ่าแต่ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักนะครับเพราะว่า แต่ก่อนนี่บ่มักในอาชีพตัดผมเด้เออร้องร้องลำเลยครับสายเดินสายร้องหมอลำ
อืม
ก็คือว่านะครับเอ่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเพราะว่าโควิดมาปั๊บอ้าว ไม่สามารถที่จะเดินสายบันเทิงได้นะครับตอนนี้ก็คือสายบันเทิงนี่ drop ไปเลยครับประมาณจะปีนึงแล้วเด้
อืม อ๋อถูก
ถึงเดือนมีนานี่หนึ่งปีเต็มนะครับ
เดี๋ยวนะถามก่อนถามก่อน
สายผับนะครับร้องเพลง
ถามก่อน
ครับ
ร้องเพลงที่ไหนครับ
ร้องเพลงแต่ก่อนร้องอยู่ผับอีสานอินดี้
ชลบุรี
ชลบุรีครับผับ
ผับดังนี่นา
อ่าแนวหมอลำลูกทุ่งหมอลำสายรถแห่
อ๋อ
อ่าครับ แล้วก็ออกมารับงานครับรับงานนอกน้ำยังสิไหมครับ
อ่าฮะครับครับ
อ่าได้ครับก็คือว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแหละครับก็เลยว่า
อ่า อือฮึ
ในเมื่อโควิดอ่าร้องเพลงบ่ได้ก็ต้องมา เปิดร้านจริงจังครับตัดผมเลยครับตัดผมอย่างเดียวครับ
แต่พูดอย่างเดียว
เออถ้าเพื่อนๆคนที่ร้องเพลงด้วยกันนะครับ
อือฮึ
บางคนก็แยกย้ายไปหาสมัครงานโรงงานก็มีนะครับ
อ๋อบ่
ดีที่ผมมีอาชีพตัดผมเห็นบ่เออ
นี่เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ
ดีด้วยครับ เออผมได้เปิดร้านเปิดร้านนี่เข้าปีที่ห้าแล้วเออผมเปิดร้านอยู่นี่
จากอาชีพเสริมใช่ไหม
ใช่ครับอาชีพเสริมแต่ก่อนนี่คิดว่าเป็นอาชีพเสริม
อือฮึ
ในเมื่อโควิดเข้ามาเนี่ยสามปีสองปีนี่ครับ
อือฮึครับ
อาชีพหลักก็คือตัดผมนะครับ ตอนนี้ครับ
นะเห็นบ่พี่น้อง
เออนั่นแหละก็คือ ตอนนี้ก็คือ รักในอาชีพตัดผมแล้วครับ
ครับ
แม่นครับ ก็คือเฮ็ดควบคู่กันไปถ้ามีงานนอก งานคอนเสิร์ตก็รับคือเก่ากับปิดร้านกับไปลำจังซี่นะครับ
อ่า อันนี้เดี๋ยวอันนี้ฝากกันด้วยครับพี่น้องทางผู้ใดอยากได้นักร้องนะครับ
อ่า ครับ
ได้ทุกแนวครับ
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 อ่า สายรถแห่หมอลำ
มีมีมีอ่าน อ่าเฟซบุ๊กป่ะครับเบอร์ติด
เฟซบุ๊กอ่ามีมีมีครับฝากติดตามนะเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ชื่อ Facebook ว่าหมอลำตั้มฉัตตยาเสียงทองนะครับ
ไอ้หมอลำตั้มฉัตตยาเสียงทองมันบ่ครับ
ครับผม
มีเบอร์โทรป่ะครับ
เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สาม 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 แปด ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
สาม สาม แปด
สามสามแปด
ห้า หนึ่ง สี่ สี่
ห้าหนึ่งสี่สี่นะครับพี่น้องนะครับ
ครับ มีงานเอาเสาลงหลุมกันใดครับ
ไปเบิร์ดมันบ่
<laughs> ไปเบิดครับผม
<laughs> คนมักมวนครับพี่น้อง
เอ่องานทำบุญนะครับ
ครับ
การแสดงต่างๆอยู่ใน Facebook ในหยังก็มีครับอ่าในวิดีโอ
ครับครับมีมีทั้งคณะเล็กแล้วก็คณะใหญ่
ได้มีครับมีชุดใหญ่ชุดเล็กมีหมดนะครับให้บริการตามงบเจ้าภาพนะครับ
อ๋อ
ว่าเจ้าภาพอยากได้ชุดใหญ่ชุดน้อย
ครับ
ไปให้ได้เบิดทั่วภาคเมืองไทยอ่า
ทั่วทุกภาคเลยบ่
ใช่ครับ
ปอ
ไปได้
ดถูก
ครับ
โอเคนะครับ
คอนเสิร์ตเนาะ
เอาละพี่น้องวันนี้นะครับ Hero มาตัดผมนะครับ
ครับ
กับอาจารย์ตั้มนะครับ วันนี้นะครับไอ้ตั้มนะครับ ก็เปิด โลครับเธอวะ
รอคือเก่า
<laughs> โอเคนะครับคลิปนี้นะครับ ฝากไปถึงนะครับท่านผู้ปกครองนะครับอย่า คิดว่า สำคัญเกี่ยวกับการเรียนมากในยุคทุกวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ให้พยายามมองลูกหลานว่าลูกหลานเรามี ความสามารถทางด้านไหนแล้วก็พยายามให้เขาค้นหาความสามารถนะครับ
อ่า
เพื่อที่เขาจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ แต่ถ้าเขาชอบมาจะได้เป็นอาชีพเขาในอนาคตนะครับอย่างเช่นอาจารย์ตั้มนะครับ
ใช่ ครับผม
ไปสุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบั๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
คร บ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปบ๊ายบายพี่น้อง โอ้โห ตัดผมขึ้นมาหัวล้านโอ้ย โอ้ยมันข่อยหัวล้านเองบ่ดิ
ตัดจังใดคือบ่มีผมดิ
บ๊ายบายครับอ้อร้านเดี๋ยวพิกัดร้านนะครับอยู่หลังวัดดอนนะครับดอนดำรงธรรมนะครับ
ร้านสีส้มตรงตลาดหลังที่สองนะครับเออตลาดนะครับ
ครับผม ครับผมผมผมถ่ายตอนมาอยู่โอเคนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ